นี่อันนี้มันแปลกมากมันเหมือนแบบคริสตัลแบบ
โอ้ยเหมือนที่เขาไป เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยอะ
Gunnersogood
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Gunnersogood นะคะ วันนี้เราจะมากินเยลลี่จาก 7-Eleven มีแต่เยลลี่ที่แปลกๆเป็นเลโก้อย่างนี้ เอาอันนี้ก่อนนะ
เอาเครื่องดื่มร้อนๆมาเขาบอก
อันนี้จะเอาเป็นกาแฟหรือโอวัลตินก็ได้ ต้องร้อนๆ อันนี้มันคืออะไรคะดูหน่อย
ไม่อยากกินแล้วอ่ะ นี่เขาบอกมันเป็นมาร์ชเมลโล่ให้เอาวางลงไปเฮ้ยเฮ้ย
คืออะไร
เฮ้ย
มันจะละลายเหรอ
มันจะไม่มันจะอยู่ข้างบนเออเป็นครีมอะอะไรแบบนี้
มันแบบเป็นครีมปะ อันที่หนึ่งสองสาม แล้วเราก็รอเขาจนกว่าเขาจะละลาย
เฮ้ยลอง
เหมือนกูเห็นเขาบอกให้เอาเข้าไมโครเวฟปะ
เนี่ยเขาบอกว่าเอาลงไปในเครื่องดื่มร้อนๆมันจะร้อนเองระหว่างรอน้องสุกก็เราลอง
ระหว่างรอน้องเขาแบบเออฟูนะฮะ
อืมอันต่อไปเลยนะคะเป็นของเพมอเป็น
มันจะมา
วิวนะคะมันเป็นมันต้องมีกับตัวต่อด้วยนี่เป็นเลโก้
อ๋อรอเราถ้าเรามีอุปกรณ์แล้วก็สามารถเอามาทำเป็นแบบเป็นรสต่อได้
เนี่ย ใช่
อันนี้จะเป็นรสส้มปะ
สตรอเบอรี่ เหมือนกันไม่แบบ
เหมือนไอเนี้ยขนมที่อยู่ในถังปี๊บตอนเด็กๆอ่ะ
ได้แล้วหนึ่ง
ทุกคน
มัน
น้องมันบวมขึ้นมา
เออมันเริ่มละลายแล้วแต่เราอย่าไปคนเยอะเราต้องแบบทิ้งไว้ปะ
มันเริ่มบวมอ่ะ
อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่คุณลุงซานตาคลอสค่ะที่เลยคริสต์มาสมาแล้วแต่ว่าเรา
อืมเป็นคริสคริสตัลเอ้ยไม่ใช่ น้ำตาลเออ
เออน้ำตาลไปเลยนี่
เอาจริงมันกลิ่นพุตตี้มาก อันต่อไปอันนี้อยากกินมากเลยนะคะเป็นผลไม้ผลไม้รากไม้นะคะเรียนมา
อืม
<laughs> หุยหุยน้อง น่ากินมาก มันใสอ่ะมันเป็นเยลลี่ใสอ่ะเห็นไหม
อุ้ยใสมากเลย
มีสตรอเบอ เฮ้ย
เฮ้ยแปลก
เฮ้ย
เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันแปลกมากมันเหมือนแบบคริสตัลแบบเป็นคริสตัลคอร์ส
เฮ้ย
ไม่แล้วมันรสชาติเป็นสับปะรดจริงปะเนี่ย
ไม่เหมือนสตรอเบอรี่อ่ะ
น้องกูเหมือนสับปะรดไหม
เหมือนสับปะรดเลยอืม ไม่สับปะรดเลยทุกคน
หมูแรก
เฮ้ย เยลลี่ไขมันต่ำเหรอเขาบอกว่าไขมันต่ำนะฮะจะแบบเออลดความหวานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
กินแล้วไม่อ้วน
อืม
ฮะเออกินแล้วไม่อ้วน
กินแล้วไม่อ้วนเป็นเบาหวานอย่างเดียว
เยลลี่อ่ะมันก็มีส่วนผสม ของคาวด้วยนะมันเป็นเจลาตินจากหมูอ่ะ
อันนี้เป็นไขมันต่ำรสชาติมันจะแปลกปะ
น้องเคยกินแล้วมันเปรี้ยวมากมันเปรี้ยวเปรี้ยวเกลือเอ้ยไม่ใช่เกลือเปรี้ยว
เหรอ รู้ได้ไง
ใช่ไหม
มันเปรี้ยวอ่ะ
น่าจะคนละยี่ห้อป่ะ
อ๋อเออคนละแบบ ไขมัน ไขมันทั้งหมด
ไขมัน ไขมึงเปล่าไขมึง
ไขมัน ไขมันทั้งหมดศูนย์ศูนย์เลยไม่มีไขมันเอ้ยละลายแล้ว
อย่าไปขยับเยอะดิมันอาจจะแบบ
ละลายแล้วละลายแล้วเห็นไหม
อย่าอย่าไปขยับเยอะอย่าไปพลิกเยอะกันเนอะ
เมื่อกี้มันยืดเลย
อย่าไปพลิกอะไรอะไร
อะไร อันต่อไปก็เป็น
ยูปี้คือยี่ห้ออะไร
ยูปี้มันเป็น
อ๋อ
ตัว
งู
ไส้เดือนหนอนหนอนเออหนอน
อ๋อ
ลองเลยลอง
มันเขียนว่านีออน
นีออนสติ๊ก
อ๋อมันจะเรืองแสงหรือเปล่าทุกคน
อ๋อ
โอ้ยเหมือนที่เขาไป เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยอะ
เป็นของยูปี้นะฮะลองปิดไฟดูหนึ่งสองสาม กินเลยน้ำแข็งในปากอย่างนี้ปะ
เออเฮ้ยกูอ่านปากเหรอ เฮ้ยลองหางูลองหา
อ้าปากอ้าปาก
ไม่นะ
แต่อันนี้น่าสนใจมาก ทุกคนมาคือแบบเป็นของเพลย์มอเหมือนกัน เป็นเยลลี่ลูกตา เยลลี่ลูกตา และนี่คือเยลลี่ฟัน
ฟัน
ฟันเดคูล่านะฮะใส่
อ่าหมดพอดีลูก
นี่เออเออโคตรจ้าบแล้วก็เตะตานะ นี่เป็นแบบแฟรงเกนสไตน์
แดกคูล่าไม่ใช่เออเป็นขึ้นตายอะไรนะ
เออ อันนี้ก็คือแบบ
น้องๆหนูๆอยากกินเยอะนะคะเดี๋ยวเป็นเบาหวานได้นะคะมันหวานมากนะ
อืม
เพราะว่า เยลลี่ทุกอันทำมาจากน้ำตาลหมดแหละ อันต่อไปเป็นสำหรับเด็กเรียนนะคะเป็นสำหรับคนที่กำลังติวหนังสืออยู่แต่พ่อแม่ไม่ให้กินนะคะก็เดินไปเซเว่นซื้ออันนี้มาเลยนะคะ
ได้ แล้วก็บอกว่าแม่ว่าเอามาบวกเลขนะ
เอามาบวกเลขนะคะแล้วก็แอบกินไปนิดนึงนะคะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันเป็น
สองหนึ่ง
เราต้องหาเลขที่มันแบบเออบวกกันได้อย่างเช่นเดี๋ยวบวกศูนย์เท่ากับเก้า
เก้า
โอ้หน้าตาเออมันน่ากินแล้วก็ มันจะอร่อยหรือเปล่าเพราะแบบมันยืดมากเลย อืม มันเป็นผลไม้บลูเบอร์รี่อันนี้บลูเบอร์รี่ เฮ้ยมันเป็นของเพมอเป็น robot gummy นะคะเป็นเอ่อ gummy หุ่นยนต์และอันนี้เป็น ของเพมอเหมือนกันเป็นแบบ Key to my heart ของคนเกาหลีไงที่เขาไปแบบกุญแจ
เออเขาใส่ทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่มันเป็นแบบเป็นแบบใส
โอ้ my god
ไหนดูหน่อย
ๆเพื่อนดูดิสิอันนี้คือเป็นแบบกุญแจนี่ก็คือไขก็คือเราก็คือไขอย่างนี้เลย เจ๋ง
สำหรับเด็กผู้หญิงนะ
เฮ้ยอันนี้เป็นรสลิ้นจี่ทุกคนทำไมนี้ไม่ละลายทุกที่สักทีอะเนอะเห็นไหม
มันละลายแล้วมันเหนียวเห็นปะ
อ๋อมันก็คือมันจริงๆมันไม่มีทางที่จะทำเป็นแบบฟองทั้งทั่วแก้วได้นะคะเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบ
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าต้องเอาแก้วที่มันพอดีกันเลยอะเห็นปะ
อ๋อเนอะอันนี้คืออะไร
ยู เอฟ โอ
อ๋อเห็นเขาบอกว่ามาต่อเป็นแบบเออเป็นเป็น
มันเป็น ยู เอฟ โอ ได้
เห็นไหมชืบจาก กากบาทธรรมดากลายไม่จาก
อ๋อ ไหนดูหน่อยไม่เห็น
นี่เป็นแบบเออจานบินอะไรอย่างงี้ปะดู
ตาย
ดู เอาใหม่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 
เขาบอกเราต้องโยนให้สูงสุด ดู ตายเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว
อันนี้เป็น Fruity Twist ก็คือเอาไว้ถักเล่นนะคะ แล้วก็มากินได้เลย ว้าว
อัน
ทุกคนดูดิ คือมันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้ทุกคน แต่มันไม่ได้เคลือบน้ำตาล
อันนี้น้องเคยกินแล้วน้องไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอามาผูกกันก่อน
ให้กินหมดก่อนนะฮะ ชักกะเยอะ
หนึ่ง สองสาม
น้
อันนี้คือก้านกล้วยนะคะ
เหมือนมาก เหมือนมาก
เป็นช้างที่มีสี มันมองไงวะเนี่ยมึงอะไรคือหัววะเนี่ย
นี่ไงหัวเนี่ย หัวขาขาปาก
อ่ะมาดูนี้คือมันไม่ละลายทุกคน คือแบบมันละลายน้อยมาก
มันแค่บวมขึ้นเฉยๆ
ใช่ มันแค่แบบมีครีมหล่นลงมา ตรงนี้เราจะไปกินโอวัลติน
ผมกินมันเมโลผมจะไม่กินนะ ผมขอกิน เอ้ย มันเหมือนฟองน้ำเลย กัดทีเดียวมันมีน้ำกระจุยกระจาย
ใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่น แล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายเรา แต่ใครที่อยากกินก็ 7-Eleven นะคะ ตรง shelf ขนมหวานไปหาได้เลย
อย่าเพิ่ง เราชอบมันไหนมากสุดให้กี่คะแนน
อ๋อ พี่กูเนี่ยเหรอ พี่กูชอบไหนรู้มากสุดรู้ปะ
ชอบ
ชอบช้างน้อย
น้องกันเนอร์ชอบไอตัวผลไม้ใส
อ๋อแล้วก็เออ
อร่อยมาก
อันนี้ด้วยที่มันกินกับโอวัลตินเนอะ
เราชอบโอวัลตินสุดเลย <laughs>
ใครที่อยากให้เรารีวิวขนมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ ตรงคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมไปซื้อกินนะคะ
ย
แต่ผมลืมเอาเลโก้มา
โย่